ความปลอดภัยในงานครัวโรงแรม จัดทำโดย นางสาว Nitchakan หมอเจาะ เลขที่ 16 แผนกการโรงแรม ชั้นปีที่ 2 มาตรการสุขาภิบาลอาหารในโรงแรม บริเวณรับอาหาร วัตถุดิบ บริเวณรับอาหารสดและวัตถุดิบต่างๆ มีสภาพดี สะอาด พื้นทำด้วยวัสดุที่ทำความสะอาดง่าย เรียบ สภาพดี สะอาด มีรางระบายน้ำโดยรอบ ไม่อยู่ใกล้ห้องน้ำ ห้องส้วม และที่รวมขยะ แยกรับอาหารเป็นสัดส่วนตามประเภทของอาหาร และไม่วางอาหารสัมผัสกับพื้นโดยตรง โดยต้องวางอาหารบนโต๊ะหรือเคาน์เตอร์ที่มีสภาพดีสะอาด ในกรณีที่ไม่มีโต๊ะหรือเคาน์เตอร์ ควรมีการยกระดับโดยใช้วัสดุรองรับ ไม่วางอาหารสัมผัสกับพื้นโดยตรง บริเวณที่เตรียม ปรุง พื้นอยู่ในสภาพดี สะอาด เรียบ ระบายน้ำได้ดี บริเวณนี้ทำด้วยวัสดุที่ไม่ดูดซึมน้ำ ผิวเรียบ สภาพดี สะอาด ไม่ลื่น ระบายน้ำได้ดี และทำความสะอาดได้ง่าย ผนังและเพดาน พื้นผิวเรียบ อยู่ในสภาพดี แข็งแรง สะอาด มีการระบายอากาศที่ดี มีประสิทธิภาพ และสะอาด ควรระบายกลิ่น ควัน ความชื้น และความร้อนได้ดี อาจใช้พัดลมดูดอากาศและปล่องระบายควันช่วย และมีการทำความสะอาดปล่องระบายควันเป็นประจำ มีแสงสว่างเพียงพอ และหลอดไฟต้องมีฝาครอบที่สะอาด และต้องทำความสะอาดฝาครอบเป็นประจำ ทางเข้าออกสำหรับการขนส่งวัตถุดิบ อาหารพร้อมบริโภค และขยะ ต้องแยกจากกัน หรือมีมาตรการป้องกันการปนเปื้อน ห้องเตรียมปรุง ประกอบอาหาร แยกเป็นสัดส่วนตามประเภทของอาหาร ประเภทของอาหาร เช่น ครัวร้อน ครัวเย็น เบเกอรี่ ห้องเนื้อ ห้องเตรียมผัก ผลไม้ เป็นต้น โต๊ะสำหรับเตรียมปรุง ทำจากวัตถุคงทนและสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร โต๊ะชนิดนี้ควรมีลักษณะผิวเรียบสะอาด ทำความสะอาดได้ง่าย อาหารและภาชนะที่ใส่อาหาร วางสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร และมีการปกปิด มีอ่างล้างมือ สบู่หรือน้ำยาล้างมือ และกระดาษสำหรับเช็ดมือ โดยติดตั้งในจุดต่างๆ เพื่อให้สามารถล้างมือได้อย่างสม่ำเสมอ ไม่มีสัตว์ แมลงนำโรค และมีมาตรการในการควบคุมป้องกัน มีการารกำจัดสัตว์แมลงนำโรคอย่างเป็นระบบถูกต้องตามหลักวิชาการ ท่อหรือรางระบายน้ำมีสภาพดีระบายน้ำได้ดี ที่ไม่แตะร้าว ไม่อุดตัน มีการทำความสะอาดทุกวัน ไม่มีเศษอาหาร และไม่ระบายน้ำเสียลงสู่แม่น้ำสาธารณะ มีบ่อดักเศษอาหารและไขมันที่ใช้การได้ดี บ่อดักเศษอาหารควรมีขนาดที่เหมาะสม ก่อนปล่อยน้ำเสียลงสู่ระบบบำบัดน้ำเสีย มีการรวบรวมขยะอย่างถูกสุขลักษณะ เช่น ขยะมูลฝอยควรเก็บให้มิดชิด โดยใช้ถังขยะที่มีสภาพดีไม่รั่วซึม ใช้ถุงดำสวมไว้ด้านใน และปิดฝาถังด้วย และต้องนำไปกำจัดทุกวัน วัตถุดิบ อาหาร น้ำ และน้ำแข็ง วัตถุดิบที่นำมาใช้ปรุงประกอบอาหารใหม่ ต้องสด มีคุณภาพดี และมีระบบหมุนเวียนอาหารตามลำดับอายุ มีการแยกอาหารที่หมดอายุแล้วนำไปกำจัดทิ้ง แยกเก็บเป็นสัดส่วน มีการป้องกันการปนเปื้อนในอุณหภูมิที่เหมาะสม ห้องสำหรับเก็บอาหารแห้ง โปร่ง สะอาด จัดเป็นระเบียบ และชั้นเก็บของชั้นล่างสุดต้องสูงจากพื้นอย่างน้อย 15 เซนติเมตร ห้องเย็นสำหรับเก็บอาหาร หรือตู้เย็นเก็บอาหาร มีประสิทธิภาพ จัดเป็นระเบียบและสะอาด กรณีห้องเย็น ชั้นวางของชั้นล่างสุด ต้องสูงจากพื้น 15 เซนติเมตร อาหารพร้อมบริโภคต้องเก็บที่อุณหภูมิต่ำกว่า 5 องศา หรือสูงกว่า 60 องศา ต้องบริโภคภายใน 2 ชั่วโมง และวางสูงจากพื้น 60 เซนติเมตร อาหาร น้ำดื่ม และเครื่องดื่มในภาชนะบรรจุปิดสนิท ต้องมีเลขสารระบบอาหาร เครื่องปรุงรสต้องมีเครื่องหมายแสดงการได้รับอนุญาตที่ถูกต้องของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย. น้ำแข็งที่ใช้บริโภคต้องสะอาด บรรจุในภาชนะที่สะอาด มีฝาปิด มีอุปกรณ์ที่มีด้ามสำหรับคีบหรือตักโดยเฉพาะ และต้องไม่มีสิ่งของอื่นแช่รวมไว้ ภาชนะอุปกรณ์ทำด้วยวัสดุที่ปลอดภัย แยกใช้ตามประเภทของอาหาร อุปกรณ์ที่ปลอดภัย เช่น สแตนเลส กระเบื้องเคลือบขาว แก้ว สภาพดี สะอาด ล้างทำความสะอาดได้ง่าย ไม่แตะร้าว เป็นร่อง ต้องแยกใช้ระหว่างเนื้อดิบ เนื้อสุก ผัก ผลไม้ ใช้เครื่องล้างภาชนะที่มีประสิทธิภาพ หรือมีการล้างตามหลักสุขาภิบาลอาหาร มีการกำจัดเศษอาหารแล้วล้างด้วยน้ำยาล้างภาชนะ หลังจากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาดอีกสองครั้ง โดยน้ำที่ใช้เป็นน้ำล้างแล้วไหล เก็บเป็นระเบียบและมีการปกปิด และสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร มีการบำรุงรักษาอุปกรณ์ที่ถูกต้อง ผู้สัมผัสอาหาร มีสุขภาพที่ดีไม่เป็นโรคติดต่อหรือพาหะของโรค มีหลักฐานการตรวจสุขภาพไม่เกิน 1 ปี โดยระบุว่าไม่เป็นโรคติดต่อหรือโรคที่สังคมรังเกียจ แต่งกายสะอาดถูกต้อง สวมเสื้อมีแขน ผู้ปรุงต้องสวมผ้ากันเปื้อนที่สะอาดและสวมหมวก มีล็อกเกอร์ บริเวณที่เก็บผ้า ของใช้ส่วนตัวเป็นสัดส่วนที่แยกออกจากบริเวณที่เตรียมปรุงอาหาร สุขอนามัยส่วนบุคคล ล้างมือด้วยน้ำและสบู่ ถ้ามีแผลที่มือต้องใช้พลาสเตอร์ชนิดกันน้ำปิดบาดแผล ผ่านการอบรมด้านสุขาภิบาลอาหาร ผู้สัมผัสอาหารต้องผ่านการอบรมด้านสุขาภิบาลอาหารก่อนเริ่มปฏิบัติงาน และมีการอบรมฟื้นฟูความรู้เป็นประจำ เสนอ อาจารย์สิตาพรปกป้อง วิชา ความปลอดภัยในงานโรงแรม